สุดยอดไปเลยครับผมเอ้ย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็ก
Chegou a hora,
ไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ
solta o som.
ก็วันนี้มาอยู่กับพี่กันแล้วเช่นเคยนะครับผม ช่อง b Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
มีทั้งของฟรีนะครับของสุ่มมีกันเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นลูกซองนะครับลูกซองเขียวนั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ลูกซองยาว ลูกซองทองของฟรีนะครับว่าจะรับยังไงนั่นเองนะครับคลิปนี้พี่จะมาอธิบายแบบ ละเอียดเลยนะครับแล้วก็มี
Chegou a hora,
กิจกรรมเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับก็ก่อนไปดูในส่วนกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมตลาดแห่งความมืดกันก่อนเลยที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับผมเนาะ
solta o som.
โอเคนะครับนี่เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะเขาก็จะบอกว่าเลือกไอเทมที่ท่านต้องการนะครับสูงสุดสามชิ้นนั่นเองนะเพื่อจะลดนั่นเองนะครับก็คือพี่ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะใครได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมปึ๊บก็ประมาณนี้อ่าแล้วก็เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาอันไหนนั่นเองเห็นไหม ติ๊กเลือกได้ทุกอันนะครับผมเราจะอันไหนที่ยังไม่มีอ่ะชุดไหนที่ยังไม่มีเราก็เลือกได้เลยเห็นไหมจากราคาปกติ สามพันสามร้อย ดูดิเหลือห้าร้อยเพชรสุดเกินนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับกิจกรรมก็หมดในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนั่นเองนะครับใครที่ยังอยากได้ชุดใครยังไม่มีชุดนะครับก็รีบมาจับจองกันนะเพราะว่ามันเป็นตลาดร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับมาแต่พี่ขอไปกดรับเพชรก่อนนะครับสำหรับ จี เอ็ม แจกเพชรพี่มาพี่ยังไม่ได้กดรับเลยนะครับมาขอกดรับทั้งหมดไปเลยแล้วกันครับไปเรียบร้อย หนึ่งพัน เพชรฟรีๆนะครับนี่ใครที่อยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมไปสมัคร Free Fire Creator กันได้เลยนะครับก็จะมีสิทธิ์หรือรับเพชรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเติมครบในส่วนนี้เติมเงินสะสมก็จะได้รับเพชรฟรีๆสองร้อยนี่เรียบร้อยนี่เลยนะครับสุดยอดไปเลยเราได้รับเพชรสองร้อยเพชรแล้วก็ลูกแก้วนั่นเองนะครับประมาณนี้ตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับพี่จะมาสุ่มในส่วนกิจกรรมลูกซองเขียวนั่นเองนะครับทีนี้ก็มีกิจกรรมอื่นเข้ามาด้วยนะไม่ว่าจะเป็น ตัวละคร ดี บี นะครับ บี ดี นะครับผม ดี บี หรือ บี ดี วะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนคู่หูสัตว์เลี้ยงเป็ด นะครับเป็ดน้อยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็จะมีในส่วนลูกซองทองนั่นเองมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันว่าจะรับฟรีๆยังไงนะครับผมเนาะโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมนี่ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนตัวละครนะครับ ดี บี นั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับผมอันนี้ก็คืออัปเดตในส่วน Free Fire Advance เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเข้ามาแน่นอนไม่รู้ว่าจะสุ่มหรือว่าฟรีนะครับแต่ให้พี่เดาน่าจะเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะในส่วนตัวละครตัวนี้แต่ไม่แน่ก็จะเป็นตัวละครแจกนั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในส่วน patch หน้านั่นเองนะ patch หน้าเนี่ยเจมได้บอกไว้แล้วนะครับว่าจะเข้ามาในส่วนประมาณตู้โกหมดอายุนั่นเองนะครับตู้โกหมดอายุที่จะเปลี่ยนใหม่ก็นั่นแหละ patch ใหม่ก็จะเข้ามาเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคเนาะแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมนี่โอ้โหใส่ชุดอย่างเท่ดูเด้ แรปเปอร์แรปเปอร์นะครับผมแล้วก็ในส่วนคู่หูใหม่นะครับคู่หูใหม่ก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็นเป็ดน้อยนะครับมีสะพายกระเป๋าด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครคู่หูมาเลยนะครับผมเนาะส่วน skin น่าจะตามหลังมานะครับผมประมาณนี้รูปร่างหน้าตาคร่าวๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนลูกซองทองนะครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับก็จะเป็นเข้ามาอยู่ในส่วน rank สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับ rank สี่ วี สี่ เลยนะครับนี่นะครับก็จะรับฟรีๆเลยนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยใครที่น่าจะแบบว่า rank ถึงนะครับ rank ถึงเท่านี้เท่านี้ก็จะได้รับฟรีๆเลยนะครับสำหรับลูกซองยาวนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ รับฟรีๆเลยนะครับในส่วนลูกซองตัวนี้นะครับผมนี่หน้าตานะครับหน้าตาก็ถือว่าสวยอ่ะพี่บอกเลยว่าว่าสวยนะครับแต่ว่าค่า stat ก็น่าจะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับแล้ว ก็
Chegou a hora,
ในส่วนตัว ละครเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวพี่ขอกดเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็มีในส่วนกิจกรรม
solta o som.
login รับตั๋วได้ชัวร์ทุกคนนั่นเองครับเป็นกิจกรรมแลมเพจนั่นเองซีซั่นสามเลยนะครับก็มีให้กดจองในส่วนตั๋วห้าใบแล้วก็อย่าลืมมากดจองกันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วน Free Fire นะครับผม Free Fire World Series เนี่ยก็มีกิจกรรมแจกนะครับผมนี่นะครับอ่านักสืบแพนด้านั่นเองนะครับอย่างเท่นะครับใครอยากได้ฟรีๆก็เพียงแค่ลงเล่นหนึ่งตานะครับผมก็จะได้รับฟรีๆเลยนะครับถ้าลงเล่นอ่ายังไงอะ ลงเล่นกับคู่หูตัวนี้นะครับผมเราก็จะได้เนี่ยเห็นไหม สัตว์อาหารสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นนะครับ เอ ดับเบิลยู เอส ก็จะได้ฟรีๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมอื่นก็ มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะนะครับประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมอื่นก็จะหมดในในวันนี้แหละนะครับวันที่หกมิถุนายนนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมตลาดแห่งความมืดเนี่ยใครได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมเนาะพี่ก็ได้ไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่มในส่วนกิจกรรมนะครับตู้สุ่มนะครับผม อ่าตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญนั่นเองนะครับกาชาห้าเหรียญก็คือสะสมโทเค็นห้าเหรียญเพื่อจะมาแลกในส่วนลูกซองเขียวใหม่ล่าสุดสุดแลเลยนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับเรามาอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองนะครับวันนี้พี่จะมามาสุ่มท่าปักธงนั่นเองนะครับวันนี้ออกง่ายๆเลยแล้วก็สำหรับเว็บใหม่นะครับเปิดเว็บใหม่เลยนะครับผมนี่เลยโปรโมชั่นคุ้มๆนะครับเติม หนึ่งพัน ได้ฟรีๆสองร้อยเครดิตหรือสองร้อยบาทนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็กดสมัครตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าน้องเชื่อมต่อ Facebook ก็เชื่อมได้เลยนะครับง่ายๆปุ๊บอ่ะกดไปหนึ่งทีนะครับผมโอเคนะครับจากนั้นนะครับก็จะเด้งมาหน้าแรกนะครับให้เรากดมาที่หน้าแรกเลยแล้วก็กดคำที่คำว่านะครับเติมเครดิตหรือว่าเติมเงินนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเบอร์ wallet ตรงนี้เลยนะครับให้เราเติม wallet เบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์เราเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไปนะครับอ่าพี่ก็แนะนำเติม หนึ่งพัน เลยนะครับเราก็จะได้ของฟรีเนี่ยนะครับเครดิตฟรีๆสองร้อยเครดิตเลยแล้วก็กดตรวจสอบยอดไปได้เลยพอเครดิตเข้านะครับแบบพี่นะครับผมก็มาทีนี้เราอยากมาสุ่มนะครับท่าปักธงกันว่าจะออกง่ายหรือออกยากนั่นเองกดเข้าไปที่สุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยว่าจะออกง่ายสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับไป นะครับถ้าได้ท่าปักธงพี่ก็พอเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับดูซิว่าจะออกง่ายหรือเปล่าโอ้โห ครั้งแรกเรียบร้อยครับผมห้าเครดิตเกลือไปโอเคไม่เป็นไรครับผมมีเกลือทุกเว็บครับผมแต่เว็บนี้พี่บอกเลยว่าออกง่ายที่สุดแล้วเอ้ย โอเคไม่เป็นไรไปต่อครับผมยังได้อยู่นะครั้งละสิบห้าเครดิตเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสุดนะครับเหมือนเราได้เติม หนึ่งพัน เนี่ยเราเอาเครดิตมามาเล่นนั่นเองนะครับผม นิดเดียวโอเคไม่เป็นไรนะก็คือเรา เอายังไงอ่ะสองร้อยเครดิตที่ได้ไปฟรีมาสุ่มได้นะครับผมประมาณนี้เรียบร้อยเป็นไงพี่บอกแล้วมันบั๊กอยู่นะครับนี่เห็นไหมยินดีด้วยนะครับคุณได้รับท่าปักธงนั่นเองนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็ติดต่อที่เพจ Facebook เขาได้เลยนะครับกดคำว่าติดต่อตรงนี้เลยนะครับก็จะเด้งไปหน้า Facebook เราก็บอกว่าเราสุ่มได้รหัสท่าปักธงนั่นเองเขาก็จะส่งนะครับรหัสเฟซที่เชื่อมต่อ Facebook มาให้เราเข้าไปในเกมนั่นเองนะครับเราก็จะได้ฟรีๆไปเลยนะครับผมเนาะในส่วนนี้นะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลย โอเคนะครับกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นตู้สุ่มนะครับการันตีปืนถาวรนั่นเอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับอ่ะเป็นปืน skin ปืนที่เข้ามาใหม่เลยนะครับลูกซองควงสายบูที่ดีที่สุดในสมรภูมิเรากดเข้าไปเลยนะครับผมกิจกรรมมาสดๆร้อนๆเลยนะครับมาเรามาดูกันนะครับสำหรับกิจกรรม ลูกซองตัวนี้นะครับนี่หน้าตาลูกซองพามาดูใกล้กันนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับส่วนค่าสตรง stat เนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะค่า stat เท่าไหร่นะ damage บวกหนึ่งนะครับความเร็ว reload บวกสองนะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนั่นเองนะครับมามันใช้เท่าไหร่อ่ะห้าโทเค็นนะครับถึงจะได้นั่นเองพี่มีงบอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอไปหนึ่งร้อยเพชรเลยแล้วกันนะครับไปลุย ครั้งแรกนั่นไงเรียบร้อย ครั้งแรกก็มาเลยครับผมโอ้โหสุดจัด โอเคครับมาต่อพี่ไปจัดมาละพี่ไปจัดเพชรมาต่อละตอนนี้เหลืออีกโทเค็นเดียวมาจัดที่หนึ่งร้อยเพชรต่อเหมือนเดิมตอนนี้พี่หมดไป หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแล้วไปต่อครับผม ปึ๊บเอ้ยอย่านะอย่ากวนนะเจมนะ เจมนะโทเค็นเดียวนะเจมนะ เฮ้ย เหมือนเจม เฮ้ย มาย่อยก่อนย่อยก่อนย่อยก่อนมันเยอะละ ต้องย่อยต้องย่อยต้องย่อยไปขอทีเดียวไป โอ้โหเจม เกิน มา สักทีดิไป โทเค็นโอ้โหเกลือจัดจัด ไปไปต่อที่หนึ่งร้อยเพชร ต้องมาแล้วว่ะ ท่าทางได้แล้วเอามาทำไมวะเนี่ย ไป พึบโอ้โห ย่อยก่อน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 ครับย่อยก่อนย่อยก่อนไป โหน่าจะออกยากว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จี เอ็ม เฮ้ย จี เอ็ม ไปมา เหมือนมันบั๊กอะ เหมือนมันบั๊กไงไม่รู้ ไป โอ้โหโทเค็นเดียวเฮ้ย โทเค็นเดียว โอ้โหเกิน โอ้โห ตึงเลยตอนนี้ตึงเลยครับผมโทเค็นเดียวโคตรตึง ตึงจัดจัด โอ้โหไปยี่ห้า ตึง บอกเขาเนี่ยว่าตึงอีกยี่ห้า โอ้โห เหลือแต่ย่อยแล้วตอนนี้เหลือแต่ย่อยแล้ว ย่อยให้หมดโอ้โห ตึงจัดมาเถอะ จี เอ็ม ขอแหละ โทเค็นเดียวแม่งออกโคตรยากเลยวะได้ไหมมาลุ้น เรียบร้อยไม่เอาแม่งแล้ว แม่งออกยากเกิน เรียบร้อยหมด สองพันห้าร้อย แล้วพี่ค่อยมาเอาทีหลังแล้วกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับมาเดี๋ยวขอกดรับไปเลยแล้วกันนะครับในส่วนนี้นี่เรียบร้อย นี่กดใช้ทันทีไปเลยนะครับผมอ่าโอเคนี่เรียบร้อยก็ พี่หมดไปประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาสุ่มกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสายฟรี ไม่ ว่าจะเป็นสายเติมนะ
Chegou a hora,
ครับก็ถือว่า
solta o som.
เยอะจริงๆนะครับบอกไว้เลยว่าเยอะจริงๆแล้วก็กิจกรรมเร็วๆนี้ก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม Rampage ซีซั่นสามนั่นเองก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนั่นเองก็รอติดตามชมได้ช่องทาง
Chegou a hora,
YouTube พี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับก่อนกิจกรรม
solta o som.
ก่อนที่จะเปิดนั่นเองนะครับแต่ว่า แพทเนี่ยน่าจะน่าจะเปิดตัวก่อนนั่นเองน่าจะอัปเดตก่อนนะครับก่อนถึงกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมคร่าวๆนี่เองสำหรับวันนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้บัตร
Chegou a hora, solta o som.
Garena ฟรีๆพี่ขอ สามหมื่น วิวเหมือนเดิมนะภายในหนึ่งวันนะครับพี่จะทิ้งเลขบัตร Garena นะครับไว้ใต้คลิปปักหมุดให้เลยนะครับถ้าครบ สามหมื่น วิวนะครับภายในวันนี้วันเดียวนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วก็น้องๆถามมาหลายคนนะสำหรับท่าปักธงเร็วๆนี้พี่แจกแน่นอนนะครับขอให้ว่างก่อนนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยพี่จะไป stream นะครับที่แอปแอปหนึ่งก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาไลฟ์สดบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะว่าจะไลฟ์สดทางแอปไหนนะครับก็เดี๋ยวให้น้องตามเข้าไปดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่า สวัสดี ครับ
Chegou a hora, solta o som.
โอเคนะครับตอนนี้พี่ก็ไป stream ที่ แอปนะครับ Bigo นั่นเองใครที่อยากได้เพชร Free Fire ฟรีๆนะครับอ่านะครับพี่ก็จะไลฟ์สดแจกเพชรด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับลิงก์โหลดแอปไลฟ์สดอยู่ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับนะนะครับไลฟ์สดผ่านแอป Bigo นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับไปดูไลฟ์สดพี่ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ